20 มกราคม พุทธศักราช 2512 วันปฐมฤกษ์ของปฏิบัติการทำฝนเทียมกับเมฆบนท้องฟ้า เหนือพื้นดินบริเวณวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เป็นก้าวสำคัญของโครงการทำฝนเทียมหรือฝนหลวง อันสืบเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีมาตั้งแต่ปี 2498 ที่จะหาวิธีเพาะเมฆให้เกิดฝนนอกเหนือธรรมชาติ จากปี 2512 มาจนถึงปัจจุบัน โครงการฝนหลวงสามารถบังคับให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมาย ช่วยบรรเทาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆ ได้เป็นผลสำเร็จ ในทศวรรษนี้ หลังจากการสร้างพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ทรงให้จัดสร้างพระตำหนักในภูมิภาคอีก2แห่ง คือพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาส และพระตำหนักภูพานราชนิเวศ จังหวัดสกลนคร พระตำหนักทั้ง3แห่ง จึงเป็นที่ประทับและศูนย์กลางการทรงงาน ในยามเสด็จพระราชดำเนินไปประทับแรม เวียนไปตามภูมิภาคต่างๆ ปีละหลายๆเดือน ทำให้ทรงสามารถวางโครงการพัฒนาระยะยาว เพื่อแก้ปัญหาหลักของประเทศ ด้านดิน น้ำ และการเกษตรกรรม ทรงให้จัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา เมื่อปี 2512 เพื่อให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น และเลิกทำไร่เลื่อนลอย หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจทดแทน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของโครงการหลวง พระราชทานพระราชดำริในการอนุรักษ์ป่าไม้ ด้วยการปลูกไม้3อย่าง ได้ประโยชน์4อย่าง คือได้ไม้ผล ไม้สร้างบ้าน ไม้ฟืน และประโยชน์อย่างที่4คืออนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธาร ทรงให้จัดสร้างโรงสีข้าวตัวอย่าง ในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เมื่อปี 2514 ต่อมาอีก5ปี ทรงสนับสนุนการจัดตั้งธนาคารข้าวแห่งแรกของประเทศ ขึ้นในหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง บ้านผาหมอน อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำในภาคใต้ ได้แก่โครงการมูโนะอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ส่วนพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาในทศวรรษนี้ เช่นมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โครงการพระดาบส ซึ่งเป็นการศึกษานอกระบบสำหรับผู้ด้อยโอกาสได้ศึกษาวิชาชีพต่างๆ และทรงส่งเสริมการศึกษาด้านศาสนา โดยมีพระราชดำริให้แปลพระคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทย เพื่อประชาชนชาวไทยมุสลิมที่อ่านภาษาอาหรับไม่ได้ สามารถเข้าใจคำสอนในพระคัมภีร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี เมื่อพุทธศักราช 2514 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีรัชดาภิเษก โดยทรงขอให้รัฐบาลจัดงานอย่างประหยัด และมุ่งเน้นด้านพัฒนาบ้านเมือง พระราชดำริของพระองค์เป็นจุดกำเนิดถนนรัชดาภิเษก และปี 2520 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 50 พรรษา ในโอกาสนี้ มีพระราชศรัทธาให้หล่อพระพุทธรูปปางลีลา สูงเท่าพระองค์ อันสื่อความหมายถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วราชอาณาจักรเพื่อช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎร เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดขึ้นในทศวรรษนี้ ล้วนได้มีส่วนช่วยบรรเทาความทุกข์ สร้างความสุขให้แก่คนไทย ตราบจนทุกวันนี้